สวัสดีครับวันนี้จะมาต่อ จากเมื่อวานนะครับ วันนี้ จะพูดถึงข้อสิบเอ็ดนะครับวันนี้สิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ด ในลำดับเลขคณิตชุดหนึ่งถ้า เอ สอง ลบ เอ หก บวก เอ สี่ เท่ากับลบเจ็ดและก็ เอ แปด ลบ เอ เจ็ด เท่ากับ สอง เอ สี่ แล้วค่าของ เอ สาม บวก เอ สิบ มีค่าเท่าใด อ่ามันมีวิธีการที่นักเรียนสามารถจะหาคำตอบได้ ดังนี้ก็คือหนึ่งละ ถ้านักเรียนต้องการหา เอ สาม บวก บวก เอ สิบ ถ้าเราหา เอ หนึ่ง นะ จะต้องนะ จะต้องหา เอ หนึ่ง และหา D D คือผลต่างระหว่างพจน์นะ ถ้าเราได้ เอ หนึ่ง กับกับ D แล้วนะเราจะมาใช้สมบัติอันนี้ครับ ใช้สมบัติ A N เท่ากับ A หนึ่ง บวก N ลบหนึ่ง D เอาล่ะ ครูมั่นใจว่าวิธีนี้นักเรียนทุกคนทำได้นะ ถ้า อีกวิธีหนึ่งครูจะแปลง ลำดับพวกนี้เลย แปลงใหม่เลยครับ ครูไม่เอาวิธีนี้แหละมันง่ายไป ครูจะจัดใหม่อ่านักเรียนดู จาก เอ หนึ่ง นะเออโทษทีจาก เอ สอง ลบ เอ หก บวก เอ สี่ เท่ากับลบเจ็ดนะ ครูจะแปลงลำดับพวกนี้ให้อยู่ในรูปของ เอ สาม บวก เอ สิบ ให้ได้ เพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่า เอ สาม นี่ เอ สอง นี่เปลี่ยนให้เป็น เอ สาม ก็จะเป็น เอ สาม ลบ D เห็นไหมครับ เพราะ เอ สอง มัน มันเท่ากับ เอ สาม ลบ D นะ ลบใส่วงเล็บด้วยนะครับลบ เอ หก เอ หก ก็จะเป็น เอ สิบ ลบ ลบอะไรครับ ลบ สี่ ดี เห็นไหมครับมันก็จะได้ เอ หก วงเล็บปิดนะครับใส่วงเล็บก่อนถ้าเราไม่ใส่วงเล็บเดี๋ยวเราเครื่องหมายเราจะผิดนะครับ บวกด้วยครับ เอ สาม เอ สี่ เป็น เอ สาม ครับ เอ สามบวก d เท่ากับ ลบเจ็ดอ่านี่คือสมการที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ นักเรียนถ้าเราถอดวงเล็บปึ๊บเลยก็จะได้เป็น a สามลบ d ลบ a สิบมา บวก สี่ ดี ครับ แล้วก็บวก a สามบวก d เท่ากับ ลบเจ็ดฮะทีนี้ ลบ d กับบวก d ทำให้หมดไปได้นะครับ ก็จะได้เป็น สอง เอ สามลบ a สิบ บวก สี่ ดี เท่ากับลบเจ็ดอันนี้คือสมการที่หนึ่ง ทีนี้สมการที่สองหามาจากไหนก็ที่เขาให้มานะครับก็คือ เอ แปด ลบ เอ เจ็ด เท่ากับ สอง เอ สี่ อ่ะครูจัดใหม่เลยครับเป็น เอ แปด ลบ เอ เจ็ด ลบ สอง เอ สี่ เท่ากับศูนย์อ่ะจัดรูปให้อยู่ในรูปของ เอ สาม บวก เอ สิบ ครับ ก็จะได้อะไรนักเรียนก็จะเป็น เอ แปด ก็คือ เอ สาม บวก ห้า ดี อ่า ลบมา เอ เจ็ด ใช่ไหมครับลบ เอ เจ็ด ก็จะเป็น เอ สาม บวก สี่ ดี ก็จะได้ตัวนี้นะครับ ทีนี้ลบด้วยวงเล็บครับ <coughs> ลบเอาสองออกมาก่อนก็ได้สอง เอ สี่ ก็คือ เอ สิบ อ่า เอ สิบ ลบ ลบอะไรครับ ลบ หก ดี วงเล็บปิดเท่ากับ ศูนย์จะจัดรูปใหม่ครับจัดรูปใหม่ครับ เราจัดรูปก็จะได้อะไรครับ เป็น เอ สาม บวก ห้า ดี ลบ เอ สาม ลบ สี่ ดี ลบ เอาสองคูณเข้าไปครับ สอง เอ สิบ ลบคูณลบได้บวก สิบสอง ดี เท่ากับศูนย์ ถ้ารวมครับ เอ สาม กับ เอ สาม หมดไปครับก็จะเหลือลบ สอง เอ สิบ เอ่อสิบเจ็ดลบสี่ก็เหลือ บวกสิบสาม d เท่ากับ ศูนย์นี่เป็นสมการที่ สองครับเป็นสมการที่สองอ่าทีนี้ ต่อทางด้านนี้ครับ นี่ทางด้านนี้ครับ ระหว่างสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองนะครับครูก็ จะได้ตัวนี้มาเอาบวกกันเลยครับทีนี้เอาบวกกัน ก็จะได้เป็นอะไรครับ ถ้าเอาบวกกันหรือเอาลบกันก่อนเอาเอาลบกันดีกว่านะครับเอาลบกัน ถ้าลบกันเอาสมการที่ หนึ่งตั้งลบด้วยสมการที่สองก็จะเหลือ อสมการที่ หนึ่งตั้งใช่ไหมครับลบด้วยสมการที่สองก็จะเป็นอะไรครับ สอง เอ สาม ลบกับลบเป็นบวกก็จะเป็นบวก ลบ เอ สิบ กับบวก สอง เอ สิบ ก็เป็น เอ สิบ ห้า เอ สิบ ทีนี้ สี่ลบด้วย สิบสามก็จะเป็นอะไรครับสี่ลบสิบสามก็จะเป็นอะไรก็จะเป็น เอ่อ เหลือเท่าไหร่ครับสี่ลบสิบสาม เหลือ ลบ เก้า ดี เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ เอาลบเจ็ดลบด้วยศูนย์ก็ได้ลบเจ็ดนะนี่ครับ ได้ลบเจ็ด ทีนี้ ทำไงมันจึงจะได้ดีนักเรียน ตอนนี้เราได้ สอง เอ สาม กับบวก เอ สิบ เรามี A เอ สาม กับ เอ สิบ แล้ว ทีนี้มาดูว่า ถ้าเราจากสมการไหนดีครับจากสมการ เอาจากสมการไหนดี จึงจะได้ดี ถ้าได้ดีเดี๋ยวนี้เราก็ได้แล้วถ้าได้ A A A ต่างๆเราก็ได้หมดเลย